ใครที่คิดว่าเป็นหนี้แล้วจะหมดหนทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ลองหยิบเล่มนี้มาปลุกกำลังใจกันค่ะ เปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงิน หนังสือที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงของจักรพงษ์เมษพันธุ์ที่เขาเคยเป็นหนี้นับสิบล้าน แต่สามารถพลิกชีวิตล้างหนี้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการมีอิสรภาพทางการเงินได้สำเร็จ โดยเขาบอกไว้ค่ะว่าหนี้เป็นปัญหาที่แก้ได้ ขอเพียงมีความรู้ที่ถูกต้อง ความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวและไม่ย่อท้อต่อปัญหา ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะแสดงให้คุณเห็นตั้งแต่การแก้ปัญหาการเงินที่ผิดพลาด นิสัยของการใช้จ่ายแบบเกินตัวจนทำให้ก่อหนี้ วิธีการหาทางออกเพื่อปลดหนี้ ซึ่งก็มีอยู่หลายวิธีค่ะ เช่น หากเป็นหนี้จากบัตรเครดิตจำนวนมาก ก็อาจใช้วิธีกู้เงินส่วนบุคคลมาเป็นก้อน เพื่อชำระหนี้บัตรเครดิตที่อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างสูง และรวมหนี้ให้เป็นก้อนเดียว ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ข้อสำคัญคือไม่กลับไปก่อหนี้ใหม่ และหากคุณกำลังคิดว่าการจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเองต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ลองมาเก็บไอเดียกันในบทรวยได้ไม่ต้องใช้เงินที่ผู้เขียนเขาได้ยกตัวอย่าง การหารายได้โดยใช้เงินลงทุนให้น้อยที่สุด หรือไม่ต้องลงทุนเลยเอาไว้ให้ศึกษา นี่เป็นเพียงบางส่วนของคำแนะนำดีๆจากหนังสือเล่มนี้ ที่จะมาช่วยยืนยันค่ะว่า เป็นหนี้แล้วใช่ว่าชีวิตเราจะหมดหนทาง ขอเพียงเลือกวิธีแก้ไขอย่างถูกวิธี คุณก็จะหมดหนี้และหากมีหลักคิดที่ดี คุณก็จะมีโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตได้อีกด้วยค่ะ